ไป ผมผ้าบาตาเห็นน้องสาวนั้นนอนอยู่กับผู้ชาย
น้ำพึ่ง อีน้องชั่ว
พี่เพชร
โถ น้องพี่ใหญ่ ไร ยากแค่เขา มาค้า เพียงครู่
พี่ฟังฉันก่อนได้ไหม
ไม่ห่วงความสาวให้ เขาสมสู่เพียงพี่ ไม่อยู่ ที่เยา น้องไม่ รักนวลสงวนนางปล่อยเขาใช้ ในทาง บรรเทา
พี่เพชร
พี่เพชร
พี่เพชรจ๋า
พี่เพชรฟังก่อนนะมันไม่ได้
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว คนนอกยังได้เสนอปรีปากขึ้นมาแม้แต่คำเดียว
พี่เพชร
พี่ไม่คิดไม่ฝัน ว่าน้องสาวคนเดียวของพี่ กลับทำเรื่องขายขี้หน้า จนเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา
พี่เพชร
ทำไมล่ะลำพึง สิ่งที่พ่อแม่สอนเอาไว้ ว่าในเมื่อเราเหลือกันอยู่เพียงแค่สองคน เจ้าเป็นสาวเป็นนางให้รักนวลสงวนตัว อย่าให้ชายหน้าไหนชิงสุกก่อนหาม แต่สิ่งที่พี่กลับมาเห็น มันหมายความว่าอย่างไรนะพึง
พี่เพชร ลำพึงขอโทษ ฉันรู้ ว่าการกระทำของฉัน มันทำให้พี่ต้องอับอาย พี่เพชร พี่ยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำ มันไม่สมควรจะเกิดขึ้น แต่ว่า ลำพึงห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะพี่
นี่เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้ารักมันไม่ได้เหรอ
พี่เพชร
เจ้าเป็นสาวเป็นนางได้หรอพึง กล้าพูดคำว่ารักออกมาได้เต็มปาก แต่ผิดกับไอ้ชายคนนี้ เคยมีไหม ที่มันบอกว่ารักออกจะมาจากปากมันฮะนะพึง
รักสิ ถ้าว่าพี่เพชรถาม ว่ารักลำพึงหรือเปล่า ข้าขอให้สัจจะความจริง ว่าข้ารักลำพึง น้องสาวของพี่จริงๆนะ
รักอย่างนั้นน่ะเหรอ รักภาษาอะไรกัน เจ้าเป็นคนที่ไหนฉันก็ไม่รู้จัก เป็นลูกเต้าเราใครฉันก็ไม่รู้ หัวนอนปลายเท้า แล้วอย่างนี้ จะมีหน้ามาบอกว่ารักน้องสาวฉันลำพึงได้ยังไง
ต้องขอโทษด้วย ที่ข้าพเจ้าเองไม่ได้แนะนำให้พี่เพชรรู้จัก ข้าพเจ้าไม่ใช่ไพร่สามัญชนธรรมดา ข้าพเจ้าให้นามว่าฉัตรแก้วเป็นเจ้าของแผ่นดิน ที่ท่านยืนอยู่นี่
ฉัตรแก้วเผยตัวว่าเป็นราชบุตร
ข้าต้องขอขอบใจเป็นยิ่งนัก ทั้งที่พี่เพชรกับลำพึงไม่รู้ว่าหัวนอนปลายเท้าข้าพเจ้าเป็นใคร ก็ยังรักษาข้าพเจ้าจนหายดี ข้าตั้งใจแล้ว ว่าข้าจะพาลำพึง เดินทางเข้าสู่วังหลวง จะแต่งตั้งลำพึง ให้เป็นมเหสีคู่พระทัยกับข้าพเจ้าฉัตรแก้ว ส่วนพี่ ข้าจะพาไปด้วย พี่เพชรจะสบายไปตลอดชีวิตไปเถอะ เดินทางเข้าสู่วังหลวงไปกับข้าฉัตรแก้ว
กระหม่อมฉันในเพชรคนนี้ขอพระทัยในความหวังดีของพระองค์ท่าน แต่กระหม่อมฉันขอไม่รับมันเอาไว้ กระหม่อมฉันในเพชรคนนี้ขออยู่ที่นี่เช่นเดิม
ทำไมล่ะ
ขอเป็นหมอยารักษาคนเจ็บคนจน เช่นคนบ้านนอกเยี่ยงเดิม ส่วนพระองค์จำเอาไว้ให้ดี พระองค์รักกระหม่อมรักน้องสาวกระหม่อมฉันด้วยความจริงใจ แต่ถ้าหากวันใดพระองค์ทำให้น้องสาวกระหม่อมฉันต้องน้ำตาตกกลับมา กระหม่อมฉันจะไม่ปล่อยพระองค์ไว้แน่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่เพชร
ไม่เอา พี่จะหนีฉันไปไหนไม่เอา
เมื่อรู้สถานะของฉัตรแก้วว่าเป็นราชบุตร
พี่ต้องไปกับฉัน พี่จะปล่อยฉันไปกับเขาได้ยังไง
ฉัตรเพชรจึงใจอ่อน
ไปเถอะน้อง
รู้ว่าน้องนั้นรักเขา
ไปอยู่
พี่เพชรไม่เอาไม่ไปกับฉันเถอะนะพี่นะ
แกจะไม่ไปจริงไงพี่เพชร
ฉันไม่ไป
ก็ดี
ไม่เอา
เช่
ลำพึง
พี่อย่าทิ้งฉันได้ไหม
เออ
ฟังไว้นะลำพึง ความสุขของน้องมันก็เหมือนความสุขของพี่เช่นกัน วันนี้เจ้ามีความสุขพี่ไม่ขอขัดขวาง แต่จำไว้นะ ถ้าหากวันใดที่เจ้าทุกข์ กลับมาที่นี่ บ้านหลังนี้ยังรอเจ้าเหมือนเดิม
เดี๋ยวฉันดูแลมันเอง
ไม่ต้อง
เมื่ออยู่ร่วม
พี่
เป็นห่วงนะพี่เพชรนะ
กันมา ภาษาพี่ภาษาน้องเจ้าเพชรต้องตั้งใจเพราะความสุขของน้อง
อย่าให้มันไลน์หา ไป
พี่จ๋า
ให้เดินทางตามความสุขของน้อง
พระองค์ ตอนนี้หม่อมฉันไม่เหลือใครแล้ว พระองค์สัญญาได้ไหมว่าจะไม่โกหกหม่อมฉัน
จ้ะ
อย่าทิ้งน้องของฉันนะ
ข้าขอสัญญา
ลำพึงก็เป็นห่วงพี่ชายแต่เขาเดินตามหัวใจของตัวเอง
เดินทางเข้าวังหลวงเถอะพี่
เดินตามไปกับฉัตรแก้วเข้าสู่วังหลวง